ใส่เข้าไปยังไงออกมาอย่างนั้นเลย
อืม
เนี่ยเตาเนี้ย
โอ้โห
เตานี้เพิ่งคิด คิดค้นเขาเพิ่งทำคิดค้นสำเร็จเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่เอง
อันนี้ เหรอ
ผมเผาถ่าน
เหลืออยู่ตรงไกลไหม
เนี่ยตรงนี้หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งการทำถ่านไม้ไผ่ใช้ไผ่
อันนี้ก็ส่วนมากก็ไผ่กิมซุงที่เราตัดแต่งออกมา
อ๋อนี่นี่โอ้โหดูดูท่าทางแกร่งมากเลยเนี่ย ลุงเผายังไงแนะนำหน่อยนี่
เนี่ยเผา
นี่เตาแบบนี้อ่ะ
เผาด้วยความร้อนสูงความร้อน ตั้งแต่หกร้อยถึงพันองศา
โอ้
เนี่ยดูถ่านครับถ่านอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปยังไงออกมาอย่างนั้นเลย
อืม
เนี่ยเตาเนี้ย
โอ้โห
เตานี้เพิ่งคิด คิดค้นเขาเพิ่งทำคิดค้นสำเร็จเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่
อันนี้มีมีกันไอ้นี่ด้วยความร้อนออกกันเป็นเป็น insulation นะ
อันนี้กัน ซื้อเข้ามาประมาณเจ็ดพัน
อืม
แล้วก็ยังมาซื้อพวกเครื่องไม้เครื่องมืออีก ก็ตกสองหมื่น
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นอ่าตัวเก็บน้ำส้มเหรอ
ไอ้ตัวนี้เราต้องเอาน้ำมาหล่อเย็นเพื่อให้มันได้น้ำส้มเยอะๆใช้ใช้น้ำประมาณประมาณพันลิตรอะประมาณห้าถังหกถังจบเลย
อ๋อมีการหล่อเย็นด้วยน้ำ ครับอ๋อ
จะได้น้ำส้ม ได้น้ำส้ม สิบแปดลิตรสิบสิบสองลิตรครั้งหนึ่งนะ
อืม
น้ำส้มเนี่ยเขาขายกันลิตรละหนึ่งร้อยนะ
ครับ อ่าลุงใส่ไม้เข้าไปประมาณโดยประมาณได้ชั่งไหมใส่ลงไปเท่าไหร่ในถังเนี่ย
ก็ใส่ไปเต็มถังมันมีแกนกลางอยู่ตรงนี้ใส่ข้างๆเต็ม
เต็มอ๋อแล้วความความยาวของไม้ก็ประมาณสักสามสิบเซนได้ไหม
ก็ถังถังสองร้อยลิตรอะ
อ๋อใส่เข้าไปอ่าอ่า
ใส่เข้าไป ผมใส่ตามสบายตามอารมณ์
เออไม่ได้ว่าไปชั่งเชิงอะไรเพราะเราไม่ได้หวังขายใคร
คือ ไม่ได้ขายใครแล้วก็
เออจะใช้เอง ก็อาจจะเรื่องข้อมูลข้อมูลเราไม่ได้ถึงขนาดเป๊ะ
ก็ เนี่ยพอเป็นถ่านแล้วผมก็จะเอาไปไปปั่นให้มันป่น
อ๋อปั่นให้ป่นด้วย
ครับ
อืมโอ้เครื่องมือพร้อมเลยเนี่ยลุงขวัญนี่
ปั่นให้ป่น
เครื่องมือนี่พร้อมมาก นี่
ปั่นปั่นให้มันป่นแล้วเสร็จแล้วก็
อืม
เอาถ่านเนี่ยประมาณ
ครับ
อ่า หนึ่งประมาณหนึ่งส่วนแล้วก็พวกไอ้ ใบไม้
อ่า
สองส่วน
ถ่านหนึ่งส่วนใบไม้สองส่วนเอาไปทำ
แล้วก็ อ่าแล้วแล้วก็ไอ้ขี้วัวประมาณประมาณหนึ่งส่วน
ครับ
ขี้พวกมูลสัตว์นะ
อ่า
แล้วก็ลดเป็นน้ำจุลินทรีย์
ครับที่มีอยู่
ครับจุลินทรีย์ก็ก็ใช้น้ำมะพร้าวเทียม
อ่าอ่า
เราทำน้ำมะพร้าวเทียมก็ทำทำขึ้นมาเองจาก จากลำละเอียดกับ กับน้ำตาล
อ๋อ
ตามสูตรของอาจารย์ธงชนะโพมิ
ธงชัยพรหมมิ อ่า อ๋อถ้าใครสนใจก็ไปดูตรงนั้น
พอพอได้หมักสักเดือนหนึ่งแล้วก็เพราะว่าไอ้ถ่านเนี่ยมันมันมีรูพรุนอยู่
ครับ
จุลินทรีย์มันจะเข้าไปอาศัยอยู่จุลินทรีย์ตัวมันเล็กมาก
ครับ
ต้องใช้กล้องสี่พันสองร้อยเท่าจึงจะจึงจะมองเห็นตัวมัน
อืม
มันจะอาศัยอยู่ในถ่าน
เป็นที่อยู่อาศัย
เออนี่เราก็จะเอาไปไว้รอบกอไผ่
อ่า
ไผ่ยักษ์ผมจะขุดแล้วก็เอา ทำทำถ่านไปรอบ
อ๋อ
ไปรอบเลย แล้วผมจะใหญ่ให้เรียกให้มันใหญ่เท่านั้น
ฮ่าฮ่านี่คือเป้าหมาย
<laughs> นี่น้ำส้มควันไม้ได้ได้ครั้งนึงเกือบเต็ม
โอ้นี่ดำปีเลยเนี่ยคุณมาดูน้ำส้ม
แล้วผมกำลังซื้อไอ้เครื่องเครื่องกลั่นน้ำส้มจากจีนนั่นแหละ
นะ
ซื้อมัน
ชอบเนาะคือ มีทุนแล้วเป็นความสุขแล้ว
คือไม่ ไม่ไม่จ้างลูกจ้างแต่ว่าเครื่องมือนี่ไม่ไม่ประหยัด
ไม่ไม่ขี้เหนียวพันก็ลงทุนนะไม่งั้นไม่กล้าซื้อหรอกพันต่างๆ
เสียม เล่มละพันน่ะ
เออ
สี่ห้าเล่มอ่ะ เนี่ยตัวเบา
เนี่ยนะดูเสียมเออเฮ้ย
เวลาเรายกขึ้นมาแล้วก็เราปล่อยลง มันก็ได้เลยไง
อ่าอ่าคล้ายๆผมเลยผมก็ใช้อย่างเงี้ยแต่ของผมใหญ่ไปมันไม่ค่อยถ้าอย่างนี้ก็ให้กระชับนิดนึง
ผมมีห้าหกอัน
อืม ตีพิเศษเลย
ตีพิเศษนี่ผมแต่งกอไผ่ผมก็ใช้เลื่อยโซ่
โอ้โหใช้เครื่องมืออย่างดี ขอบคุณคุณลุงขวัญนะครับที่ได้ให้แรงบันดาลใจในการทำสวนกับเราเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนวัยเกษียณนะครับได้มาดูว่าเขาทำสวนอย่างไรนะครับ แม้ว่าไม่มีแรงงานลุงก็ทำเองได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต่างๆของทางสวนไผ่ Nanaaphan Bamboo ขอบคุณทุกท่านในการติดตามครับขอบพระคุณครับ